สวัสดีครับ ผมอาจารย์อดัมนะครับ ปีใหม่นี้ผมมาฉลองเคาท์ดาวน์ที่เกาะสีชังที่จังหวัดชลบุรีนะครับ Hey everybody, I'm Professor Adam, and this year I'm celebrating the New Year's countdown on Sichang Island in Chonburi, Thailand. เดี๋ยวเรามาพูดถึงการออกเสียงคำว่า countdown เหมือนฝรั่งนะครับ ถ้าคุณอยากจะออกเสียงคำว่า countdown เหมือนฝรั่งก็ต้องออกเสียงเป็นสองคำนะครับ คำแรกก็คือคำว่า count ที่แปลว่านับนะครับ มันลงท้ายด้วย nt นะครับ ก็คือนอหนูทอทหารที่ออกเสียงพร้อมกันเป็นเสียงควบกล้ำนะครับ Count, count, count. ส่วนคำว่า down ก็ลงท้ายด้วย n เหมือนกันนะครับ Down, down, down. Count down, count down, count down. I'm celebrating the countdown. I'm celebrating the countdown. อย่างนี้นะครับ That's all we have for today. Happy New Year, everybody. โอเค วันนี้มีแค่นี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับ